คาร์สต์นะคะเป็นลักษณะของหินปูนที่ถูกน้ำละลายหินออกไปจนเหลือหินเป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำ เต็มไปด้วยหลุมบ่อ ถ้ำ และทางน้ำใต้ดินที่ละลายเอาเนื้อหินปูนแทรกซึมหายลงไป พื้นที่แบบนี้นะคะมักเป็นพื้นที่แห้งแล้งและมีทางน้ำที่น้ำไหลลงที่ต่ำในหน้าฝน แต่ว่าตอนปลายเนี่ยทางน้ำมุดดินหายไปหมดเลยคำนี้แต่เดิมใช้แก้ที่ราบสูงคาร์สต์อันเป็นที่ราบสูงหินปูนนะคะ ไปแล้วก็มาดูตัวอย่างคาร์สต์กันเลยนะคะในประเทศไทย รูปนี้ก็จะเป็นเขาหินปูนนะคะ จังหวัดพังงา ส่วนรูปนี้นะคะก็จะเป็นเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะก็จะเป็นถ้ำเชียงดาวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ส่วนรูปนี้นะคะก็เป็นถ้ำคาร์สต์อยู่ที่เทียนจินประเทศจีนนั่นเอง ส่วนรูปสุดท้ายนะคะก็คือหยางซั่วอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเองสวยงามมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบด้วยคำคมนะคะ หินปูนที่ละลายไปไม่เท่าใจที่ละลายไปกับเธอ ขอบคุณค่ะ